เธอก่อนนะเพราะฉะนั้น
ขอบคุณนะ
ไม่แข่งกับเด็กพี่คะเกมนี้เราไม่ได้วัดอายุและวัยนะคะพี่ถึงเป็นเด็กพี่อย่าได้แคร์เพราะค่าน้องเขาไม่ธรรมดาเขาเป็นคู่แข่งพี่เพราะเขาชอบ kacha โอเคนะ
สุดสาครสุดสาคร อย่าไปยอมยักษ์นะ
สวัสดี ท่อนนี้ที่หยุดเอาไว้เราจัดให้พี่ส้มเป็นพิเศษพี่ส้มพร้อมอย่าทำให้เสียชื่อประเทศไทย
เดี๋ยว เถิบมาตรงกลางหน่อยดีกว่าจะได้
จะมาเอาโอเค ให้เห็นชัดๆค่ะทั่วประเทศกับพี่ส้มค่ะ และสุดสาครด้วย
ใครมีกล้องกล้องจับไปเลยนะครับที่ข้างบนครับผมมีขาตั้งกล้องด้วย
นะขอบคุณมากค่ะมากันเป็นขบวนการเลยนะคะด้านบนนะคะ พี่ส้มพร้อมนะคะ ไม่พร้อมเดี๋ยวดูคนไม่พร้อมนะคะ music ค่ะ สู้ค่ะพี่ส้ม โอ้โหเต็มที่เต็มที่ พี่ส้มคะเมื่อกี้พี่ส้มบอกว่าอาย พี่ส้มบอกว่าพี่ส้มไม่กล้าสู้เด็ก แต่ดูพี่ส้มแล้วไม่ได้แคร์สายตาประชาชนที่อยู่คู่เลยค่ะ
อย่าลืมนะครับอัพลง YouTube ด้วยนะครับ
ตอนเต้นเห็นหน้า kacha ไหม kacha ทำหน้ายังไง นะไหนๆก็ไหนๆและลีลาเด็ดขนาดนี้ให้ kacha มอบให้ทั้งคู่เลยดีกว่า นะคะ ให้ kacha มอบให้ส่วนใบนี้ผ่านมาหลายมือแล้วพี่ขอคืน ใครอยากจับภาพเชิญค่ะตอนนี้พี่ส้มจะเป็นลมแล้วขอยาดมด่วนค่ะ <laughs> เพลงถ่ายคู่ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย สุดสาครบอกผู้ชายของเรา ขอบคุณนะ ตาพี่ส้มบ้างเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้แคร์วัยนะคะ จะเป็นผู้หญิงที่น่ารักมาก โอเคพอยัง โปรแกรมนี้ไม่มี นะพี่ส้มทำให้สาวๆหลายคนอิจฉา